นะครับ อ่ะมาดูภาพ day ครับภาพ day time frame ระดับ day อย่างที่ผมบอกว่าราคาเนี่ยมันกลับตัวเป็นขาลงตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว สัญญาณการกลับเป็นขาลงเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็อย่างที่ผมบอกครับว่าผมมองว่าสวิงของขา day ชุดนี้อยู่ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ นี่คือต้านระดับ day นะครับนี่คือต้านระดับ day อย่างที่บอกครับ ถ้าติด แค่ตรงนี้ ถ้าติดแค่ตรงนี้ ผมมองว่า เป้าหมายของเราจะชัดเจนมากขึ้นสำหรับ สามพันหนึ่งร้อย ถือว่าเป็นการลงที่ค่อนข้างจะ แข็งแรง อาจจะมีสัก สองสาม wave ก่อนจะจบก็คือ เดินแบบนี้แล้วก็ test ตรงนี้สักทีหนึ่งแล้วก็อาจจะยก test กลับมาได้แล้วก็ค่อยลง แต่จะมองเห็นความแข็งแรงของคลื่นชัดเจนมากขึ้น สองถึงสาม เดือนนะครับ ทำใจไปก่อนไม่ใช่หมายความว่าเดือนหน้าอะไรแต่ แต่จะมาเดือนหน้าก็ได้ไม่แปลก จะมาเดือนหน้าเลยก็ไม่แปลกนะครับ แต่ผมมองภาพทรงนี้อยู่ เพราะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าคนที่เล่น day เนี่ย ก็ย่อยเป้าเล่นไปครับ เป้าจะมีตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้เล่นไปอันนี้จะเป็นเป้าสี่ชั่วโมง อันนี้เป็น day หนึ่ง day สอง day สาม day สี่แต่ day สี่ผมไม่ได้วางถึงนะครับ วางไม่ถึง day สี่ แต่นี่คือเป้าที่เราจะค่อยๆขายกันถามว่ามันจะต้องหยุดตรงไหนเบรกตรงไหนผมตอบไม่ได้ แต่ความน่าจะเป็นมากๆผมว่าตรงเนี้ยน่าจะผ่านยาก น่าจะลงมาทดสอบได้ถึง ดี สาม ยังมีความเป็นไปได้แต่ลงมาทดสอบ ดี สาม แล้ว rebound ก่อน ดี สาม อยู่ที่เท่าไหร่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ไอ้ สามพันสองร้อย ที่ผมพูดบ่อยๆนั่นแหละอันเดียวกัน แต่เวลาที่ผมจำเลข ผมจะไม่ค่อยจำในรายละเอียดมากผมจะพยายามตีเลขให้กลมๆก่อน แล้วเดี๋ยวเวลาที่มันใกล้ๆอ่ะเราค่อยมาระบุกันชัดเจน เพราะนั้นตอนนี้ทรงที่ผมกำลังคิดอยู่ก็คือ แทงลงตรงนี้ครับ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ก่อนที่จะยกกลับมา ยกกลับมาเดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้โครงแบบไหนมา ถ้าได้โครงมาแบบนี้ก็เดี๋ยวยกกลับมาอาจจะยกกลับมาถึงสัก สามพันสามร้อย สักทีหนึ่งแล้วแทงกลับ ก็จะกลับมา สามพันหนึ่งร้อย ได้ในขาถัดไป นี่คือสิ่งที่ผมกำลังมอง กับ time frame ระดับ day นะครับก็ยังมองภาพมุมนี้นะ นะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวรอดูครับ ตอนนี้จะมีรับสำคัญที่ทดสอบอยู่บริเวณนี้ครับ เมื่อวานผมยังแบบ เออ เอาเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยทดสอบมาสองวันเนี่ย ไอ้แถวแถวสักสามพันสามร้อยยี่สิบเนี่ย คิดว่าเออถ้าหลุดแล้วคิดว่าจะไหลนะ ตอนแรกผมยังดูอยู่อ่ะถ้าเกิดว่าไม่หลุด ถ้าไม่หลุด ก็จะ ก็จะไม่สู้ละ แต่ว่าจะไปรอเล่นนู่นอ่ะข้างบนเลย ไปรอเล่นกันอาจจะสักสามพัน สามร้อยหกสิบ อะไรประมาณนั้น แต่พอมัน แทงลงอ่ะ เมื่อวานก็เลยไปแอบแอบไล่ไม้เล็กอยู่ไม้สิบห้า แต่ก็โดนดึงกลับนั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกไปโดน stop loss ตอนช่วงไม้เล็กก็โดนไป แต่ก็เอาเป็นว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ทรงไม่ได้เสียหายอะไร เพราะฉะนั้นตอนนี้เองอย่างที่ผมบอกครับว่า น่าลุ้นลงครับ ยังน่าลุ้นลง ราคาค่อนข้างจะกดลงมา เดี๋ยวสี่ชั่วโมงเดี๋ยวชัดขึ้น สี่ชั่วโมงเดี๋ยวชัดขึ้นว่ามันทรงเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูสี่ชั่วโมง เอาเป็นว่ายกขึ้นมาเมื่อคืนก็ ก็ยังอยู่ในกรอบ ของสี่ชั่วโมงที่เป็นขาของของเวฟที่ลงมาชุดเนี้ยเนี่ยชุดนี้ ยังยังมีกรอบสี่ชั่วโมงให้ดูอยู่ เดี๋ยวดูสี่ชั่วโมง ถ้าเกิดสี่ชั่วโมงยังกรอบนี้นะ short ต่อวันนี้